สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ เรามาแจ้งข่าวให้ทราบนะครับ วันนี้มาช้าหน่อย วันนี้หลวงตาบุญชื่นได้จาริกธุดงค์ ออกมาจากอำเภอเชียงคานแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อช่วง ก่อนเที่ยงนะครับก็ได้เข้ามาใน อำเภอท่าลี่นะครับเข้ามาในเขต ตำบล น้ำแคมนะครับ ในตำบลแรกนะครับ และเมื่อช่วง ก่อนเที่ยงก็ได้เข้าพักนะครับที่บ้านหาดเจริญ พักเที่ยงนะครับหลังจากนั้นเมื่อตอนเที่ยงก็ได้ ออก จาริกธุดงค์ต่อ จากตำบลน้ำเคนน้ำแคน ซึ่งแถวเนี้ยจะจะเป็นที่ ทำ อาชีพ ทำไม้ฝาดทำไม้ฝาดเยอะแถวนี้ไม้ฝาดบ้านนะครับ อาชีพหลักชุมชนแม่บ้าน หลังจากนั้นก็ได้ จาริกธุดงค์ต่อ จากน้ำแคม ข้ามมานะครับ เข้ามาในเขตตำบลหนอง หนองผือ เมื่อช่วงบ่าย หลังจากนั้นก็ได้เข้าพักอีกครั้งหนึ่งครับที่หาดพระ ประมาณบ่ายสอง ชุมชน หาดพระ วันนี้หลวงตาบุญชื่นเดินได้เยอะนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านห่างๆ และสภาพอากาศก็เป็น ต้นไม้เยอะ หลวงหลวงตาท่านจะเดินเร็วนะ เราสังเกตดูถ้าเป็น ที่แบบลาดเนินขึ้นเนินลงเนินหลวงตาท่านจะเดินเร็วมีหมู่บ้านน้อยๆท่านจะเดินเร็ว แต่ถ้ามีชาวบ้านอย่างเงี้ยจะก็จะ ช้านิดนึง วันนี้หลวงตาบุญชื่นจะเข้ามาพักที่อำเภอท่าลี่นะครับ เป็นคืนแรกนะครับในอำเภอท่าลี่ ก็มีชาวบ้านมารอต้อนรับ ตลอดเส้นทางเรื่อยๆ ที่ผ่านชุมชนผ่านหมู่บ้านต่างๆนะครับ หลวงตาท่านจาริกธุดงค์ มาเส้นนี้ก็น่าจะไป เลียบแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆ ผ่านอำเภอ ท่าลี่ต่อไปก็จะเข้าอำเภอภูเรือ ด่านซ้าย นาแห้วออกไปทางด้านด้านนู้นนะครับ อย่างในอำเภอท่าลี่นี้ก็ มีสี่ตำบลที่จะเลียบแม่น้ำนะครับ จากน้ำแคม เข้ามา หนองผือ ในตำบลที่สองนะครับ ส่วนพรุ่งนี้ก็จะไปที่ตำบล อาฮี แล้วก็ตำบลสุดท้ายก็ตำบล น้ำทูนนะครับ ซึ่งถ้าไปเลียบเส้นเลียบนี้นะครับ หลังนั้นหลังจากนั้นก็จะเข้าไปในเขต อำเภอภูเรือ ตลอดเส้นทางดูครับมีชาวบ้านถ้ามีชาวบ้าน หลวงตาท่านก็จะใจเย็นนะพูดคุยกับชาวบ้าน ซึ่ง ภูมิภาคแถว จังหวัดเลยนี้มันจะเป็น ที่เนินเขา ขึ้นมีภูเขาเยอะ ขึ้นเนินลงเนิน สัญญาณโทรศัพท์ก็ บางบางที่ก็ไม่มีสัญญาณ อย่างเจ้าหน้าที่ หน่วยกู้ภัยของ จังหวัดเลย เขาก็มีหลายหลายมูลนิธิ ที่มารับผิดชอบดูแลหลวงตานะครับ เจ้าหน้าที่มูลนิธิต่างๆก็มาดูแลหลวงตา ซึ่งข่าวสารต่างๆเขาก็ นำเสนอตลอดเส้นทางแต่ว่าบางครั้งก็สัญญาณไม่มีอะไรเงี้ยทำให้ เหมือนกับว่า รายงานข่าวน้อยกว่าที่อื่นแต่ด้วยสภาพของ พื้นที่นะครับสัญญาณโทรศัพท์บางที่มันก็ไม่ดี เราก็เห็นใจ เจ้าหน้าที่เขาขมักเขม้นนะทำก็ทำงานกันดีเหมือนที่อื่นทุกทุกทุกที่ที่ผ่านมา น้ำนี่ก็จะต้องขนกันวันเยอะ ใช้รถจากมูลนิธิ ในพื้นที่ขนไป ให้ตามสถานที่ต่างๆที่หลวงตาท่าน มีความประสงค์นะครับ นำไปบริจาคมีคนแจ้งความประสงค์มาว่าตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ต้องการความ ช่วยเหลือ เป็นศูนย์เด็กเล็กหรือเป็น สถานที่ต้องการแจ้งความจำนงมาหลวงตาท่านก็ นำไปให้หมดอะ สภาพอากาศดีวันนี้ไม่ร้อนมากต้นไม้เยอะหลวงตาท่านเดินได้เยอะนะ จากเมื่อเช้านี้จาก ตำบล ปากตม ในอำเภอเชียงคานทะลุเข้ามา ในอำเภอเดินได้อีกสองตำบล สองตำบลตำบลใน อำเภอท่าลี่นะครับ ก็คือตำบลน้ำแคม กับตำบล หนองผือ พรุ่งนี้เราก็มาดูกันต่อไปครับ ดูครับต้นพอระยะทางแบบนี้โล่งๆเนี่ยหลวงตาท่านเดินมากนะครับ มีทุ่ง มีทุ่งนาใกล้ๆทุ่งโล่งๆเป็นต้นไม้เยอะไม้ข้างทางมั่งหลวงตาท่านเดินไว ดูครับ ผู้ที่เดินตามก็จะแทบจะต้องวิ่ง วิ่งตามหลวงตา ก็ใครอยู่ใกล้ๆก็ตอนเย็นก็ไปฟังสวดมนต์ สวดมนต์กับหลวงตานะครับตอนเช้าก็ไปตักบาตรกัน ตักบาตรตอนเช้าหลังจากนั้นก็ทำบุญกันหลวงตาท่านก็ ออกจาริกธุดงค์ต่อนะครับเป็นแบบนี้ทุกๆที่ ส่วนวัดที่หลวงตาท่านจำวัดคืนนี้ก็คือวัดโพนสักนะครับในบ้านปากคาน ตำบลหนองผืออำเภอท่าลี่นะครับจังหวัดเลย เช้าๆก็ไปทำบุญใส่บาตรกันนะครับ เรามาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าวัดแล้วนะครับ ซึ่งก็มีชาวบ้านรอ รับตรงปากทางเข้านะครับ เหมือนที่อื่นทุกที่เช่นเคยนะครับ ก็เช้าๆก็มามาครับมาใส่บาตรทำบุญใส่บาตรกันครับ เยอะทุกที่ครับ ที่ที่หลวงตาท่านจำวัดนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกัน เรื่อยมา กดติดตามไว้นะครับช่อง Som A 2 M ขอบคุณครับสวัสดีครับ